ระหว่างนี้เราดำเนิน ไปก่อนก็ได้ เฮ้ยเนี่ยมันอยู่เนี่ยนะเนี่ยไอ้ที่นี่ใครเนี่ยไอ้สัตว์ไอรอนแมนปะเนี่ยสัตว์มึงไอรอนแมนปะเนี่ย วันนี้ ขอต้อนรับกลับมานะครับ กลับมาสู่ การไม่ได้ลงคลิปมาเฮียเป็น 4-5 เดือนนะ <laughs> แต่ว่าช่วงหลังนี้คอนเทนต์ในช่องอาจจะเป็นเกมมือถือซะส่วนใหญ่นะ เพราะว่า ไม่มีคอมนะฮะ เปลี่ยนโยกมาใช้ iPad แทน
สรุปแล้วคืนแรกน่าจะได้อยู่ถ้ำว่ะ
ไม่เป็นไรครับ เราจะทำการ ครับที่ขุดมาแล้วก็อันนี้หน่อย
ขยายเข้าไปขยายถ้ำก่อน
ขุดขอหิน3ก้อน ขุดหินมาให้หน่อย3ก้อน
อ่ะ
เรียบร้อยครับ เราได้ที่ขุดแล้วนะเจ้านี้ฮะ
ไอ้แพรเขาลงเขากันหมดแล้วมึงอยู่ไหนนะ
เขาลงเขา
เออตัดอยู่ข้างบนนะตัดไปก่อนตัดไปก่อนอย่าเพิ่งลงมาก็ได้
รีโนเวทบ้านนะครับเจ้านี้ Minecraft ในมือถือแบบใหม่นี่ มี shader ด้วยนะ
มาเลย
เพิ่มความลงความแหลกเข้าไปอีกอะ อยากจะปิดก็ปิดไม่ได้ปิดไม่เป็นนะเฮีย ใครรู้ว่าปิดยังไงก็ ใต้คลิปนะครับ คอมเมนต์ <laughs> นี่ ขยายทางเดินนะครับ โอ้โหเท่เลยว่ะ คนแก่เล่น Minecraft ก็อย่างนี้นะครับ
โอ้โหแพ้
ใจเย็นใจเย็นครับ
เดี๋ยวดิ
อย่าตีนะครับ อย่าตีครับ
ไอ้เก่งได้ทำทางขึ้นเลยปะ
ทางขึ้นไม่รู้แคบหมูแน่นอนอะไร
เนี่ยอย่างนี้เหรอ
เออแบบนั้นเลยแล้วก็กดมันว่า
เดี๋ยวอะไรเขียวๆวะตรงนั้นอะ ใช่ไหมวะ
เอ๊ะใช่ไหมวะ
เฮ้ยคุ้นๆนะกูว่าเนี่ย
บ้าตัวจริงเขายุ่งอยู่
ฮะ เอาเหรอ
โอ้จริงเขายุ่ง
อุ้ยนี่เราสามารถสร้างบ้านต้นไม้ได้เลยนะในข้างหน้าเนี่ย ได้เลยเนี่ย
เหรอ
ข้างหน้านี้
ไอ้ยังมันข้ามขีดไม่ได้เหรอวะ
ครับได้สิ กูนอนก่อนแล้วไม่รู้ละ
ด้วย
Night will be skipped when one other player sleep.
อันแบบ
มันบอกว่ามีหนึ่งคนยังไม่นอน
ใครอะ
มึงไง
เออก็มึงไง <laughs>
ฟ้า
ขอไฟสักสองสามอันลูกหาไฟให้หน่อยนะ
โด
เดี๋ยว
ไป
ภาษาเฮียอะไรนะครับไฟให้หน่อยนะ ไอ้ตัวนี้
มันต้องไปทางไหนวะ
เจอแล้วเอานี้ เอานี้เลยอันนี้เลยนะ อันนี้เลยอันนี้เลย
โอเค ตัดไม้แล้วอย่า
ไปค้าขายมัน ไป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 
ไว้ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนได้แล้วนะไอสัตว์ นี่ฮะคุณ มันจะเห็นพอไหม อยู่ไกลอยู่นั่นน่ะ โอ้ยเหี้ยโคตรไกลเลยไอ้สัตว์
ก็ไฟสว่าง ฮะ
โคตรไกลฮะ เหี้ย เราจะทำการปิดไฟไว้เรื่อยๆนะอุ้ยเหี้ยชิบหายแล้วครับคุณ ครับ
เจออะไรวะลิง
กูโดนแคมป์ครับ skeleton กูว่ากูตาย
ไอ้เหี้ย creeper ไอ้สัส
กูว่ากูตาย
มาทำไมวะไอ้เหี้ย
กูว่ากูตายครับ skeleton คุณ ไอสัตว์เกือบสิ้นพระชนนะฮะไอ้เหี้ย หัวใจเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือ3 <laughs> คุณครับรอกูด้วย ไปพร้อมกัน มาครับก่อนกลับเราจะแวะขุดหน่อยนะ ยังมีอารมณ์มาขุดอีกเนี่ยไอ้เหี้ย
ทางขึ้นบ้านอยู่อีกฝั่งหนึ่งมึงพากูวิ่งมาทางไหนเนี่ยเก่ง
ไม่รู้ครับแวะมาขุดถ่านไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันคนละทางเลย
อะไรนะ
นั่นต่อไปไปไป
เฮ้ยคุณข้างหลังคุณ
ไอ้เหี้ยเขียวปี๊ดเลยไปดิ
เหี้ย เฮ้ยขนแกะคุณเหลือปะน่ะโอ้ยอยู่เชี่ยไอ้ฟัด เหี้ย ดูข้างหลังดิ
โอ้
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเป็นดงเลยไอ้สัส
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันยิงกูแล้วไอ้ดิวจัดการมันจังหวะที่มันยิงกูเนี่ย โอ้ย หลุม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 
ไอ้เหี้ยเกือบตายเลยสดชื่น
ไปไหนแล้วเมื่อกี้ แกะเมื่อกี้ไปไหนแล้วเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
มันมีไก่นะเว้ยแต่ว่าไก่
นี่ เฮ้ย
หมูอันนั้นหมู
ชิ้นนี้หมูเหรอ
เออมันอัปเดตใหม่มา
โหนี่
ไก่ก็เหมือนกัน
เหมือนคนแก่เลยเงี้ยกู เดี๋ยวให้น้องๆหนูๆเขาช่วยแนะนำกัน อันไหนที่รู้แล้วพวกพี่ๆยังไม่รู้ก็คอมเมนต์ได้นะครับน้อง เพราะไม่ค่อยได้เล่นเวอร์ชันมือถือสักเท่าไหร่ เห็นอะไรเขียวๆไหมตรงนั้นทางขวา
ไหนวะ เอ้ยเหี้ย
<laughs> เฮ้ย
อยู่
โอ้ยโหนี่ครับบ้านที่อุ้ย ใครโดนไฟไหม้ฮะข้างล่าง จังหวะนี้ฮะ เฮ้ยแถวนี้มีหมาไหม
ไม่เจอเลยนะ ต้องไปหาในป่าแหละ
ไม่เจอเลยนะ ผมกำลังหาหมาอยู่ตอนนี้เผื่อจะมีหมากับบ้านสักตัวนะอุ้ยนี่ครับเจอแล้วครับพูดถึงนะฮะ เราเจอหมาแล้วนะ อุ้ยโหได้หมาแล้วคุณ ผมได้หมาตัวหนึ่งนะฮะ เราเจอบ้านแล้วนะ อาณาเขตอุ้ยเชี่ยเจอแพนด้าครับคุณ อุ้ยเชี่ย นี่มันโปมันอาโป กังฟูแพนด้า เฮ้ยเชี่ยไอเดี๋ยว
ฮะ
ซอมบี้มาหมุนใต้น้ำ <laughs> กูเหี้ย เอ้ยมันตามกูมา มัน <laughs> นี่กูจะกลัวหรือกูจะขำมึงดีเนี่ยไอ้เหี้ยฮะไอ้สัตว์ <laughs> อย่าลืมนะครับใครที่รู้อะไรแล้วมีประโยชน์ สำหรับเวอร์ชั่นในมือถือนะ สามารถบอกได้นะ ใต้คอมเมนต์
กูไม่ได้จะบอก
ว่า
กูก็ว่าทำไมไอแพนมันเงียบๆไป
หลับ
เออมันต้องกดเห็นไม่เห็นเมื่อกี้
เรียบร้อยครับแฟนหมอได้หลับไปแล้วในวันนี้ตอนประมาณ4 ทุ่ม
กู กูมันเงียบไปแล้วกู
ถ้าบ้านพวกพี่ๆ มันขัดหูขัดตาน้องๆก็ขออภัยด้วยนะ
อ๋อผมอะไรพวกพี่ๆเล่นแบบคลาสสิกกันเฉย
เล่นแบบเวอร์ชันเก่าโอนเวอร์ชัน
ๆบ้านกล่องบ้านกล่องนะครับบ้านกล่อง
บ้านกล่อง สมัยก่อนก็สร้างแค่นี้แหละ
เฮ้ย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 เป็นปากหัวลูกกู ปืนลูกพ่อ
ไอ้ปืนไอ้ปืน ไอ้ปืน พาปืนไปเดินเล่นนี้ ไอ้เหี้ย พาปืนไปเดินเล่น
อืม ปืนลูกพ่อ แต่มันก็โตลูกกระสุนแล้วกันนะ
อุ้ย ไปตีปืน
ปืนไปไหนพ่อขอโทษมาแล้วมาแล้ว
ปืนบอก ไอ้เหี้ยพ่อกูก็ไม่เป็น
โอ้ยยังมันเข้าอันนี้
สำหรับ EP นี้นะครับก็ ขออนุญาตจบ เพียงเท่านี้นะก็ ไม่รู้ว่าจะมีกี่ EP นะเพราะว่า Minecraft มันค่อนข้างที่จะตัด ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลานิดนึง นะฮะเพราะมันเล่นนานด้วยอะไรด้วยอาจจะเปลี่ยนมาเป็น stream เอานะไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกกี่ EP อีทุย ไม่รู้จะอยู่ได้อีกกี่ EP นะก็รอชมกันแล้วนะครับ สำหรับ วันนี้ ไปแล้วครับ
Maybe now we could disappear. Act like the world is just for two.